เอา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 โอ้มั่วอีหลีวะโอ้ ตายตาย เห็นว่ารถใหญ่เนาะ เอาเอาอีขี่มาส้นรถเขาเลยนี่ แน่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 เล่นแล้วเล่นแล้ว เล่นแล้วอังซี่ดีล่ะ นั่นนั่น นั่นเอา โอ้เห็นเป็นทัวแต่ว่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียดายครับบ่มีคนถ่ายให้ว่าสั้นนี่เดี๋ยวจะไล่ดากให้เบิ่งเลย นิ่มครับ ว่านะ สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่เล็กสายดัน อ่ามื้อนี้เฮาก็มาไถนาครับ ช่วงนี้ไถนาซุมื้อเลยครับนี่ มื้อนี้ก็ไถจักไร่เนาะ ยี่สิบสาม ห้า สามสิบไร่ครับ มื้อนี้ไถประมาณสามสิบไร่ คันนั้นมาสวยครับ สี่ห้าโมงเช้าละ คันนั้น แอล ห้าสิบ คันนี้ สี่สิบครับ อู้จะบอกว่า แอล ห้าสิบ นี่ ขึ้นครับแล้วใหญ่ครับ แล้วก็นิ่มนำ อันนี้รถใหม่เลยครับ ใหญ่แล้วก็นิ่ม สี่สิบ นี่ ก้อน ก้อนขี้ไถเนาะครับ เต้นดองดองดองแต่ห้าสิบนี่นิ่มครับนี่ เวลาเขาเหยียบรอบเนาะ ถ้า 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 แอล สี่สิบ เหยียบประมาณ สองพันสอง แอล ห้าสิบ นี่จะเหยียบประมาณพัน พันเจ็ด พันแปด ประมาณนี้ครับ นี่ เอา ตามของคุณเลย เจ้าของไทยที่หลังมีการถามมาจงไว้อย่างอีกโอ้ย โอ้โอ้โอ้ ให้ไทยซ้ำนี่เครียดบ่ ให้ไทยซ้ำนี่สิเครียดบ่ ถามว่าจงไว้หยังเจ้าของตีจงไว้หยัง เอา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 โอ้มั่วอีหลีวะโอ้ ตายตาย เห็นว่ารถใหญ่เนาะ เออรถใหม่ รถใหญ่แห้งครับ นิ่ม นิ่มครับหาซิบนี่ บอกเลยว่านิ่ม เอาเอาไปต่อ เอาเอา เอาเอาอีขี่มาส้นรถเขาเลยนี่ แน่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 เล่นแล้วเล่นแล้ว เล่นแล้วอังซี่ดีล่ะ นั่นนั่น นั่นเอา โอ้เห็นเป็นทัวแต่ว่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียดายครับบ่มีคนถ่ายให้ว่าสั้นนี่เดี๋ยวจะไล่ด่าให้เบิ่งเลย นิ่มครับ ว่านะ ตรงนี้ดินทรายครับไถง่ายแหน่จักหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวผมไปไถนาต่อก่อนครับผม